ครับสวัสดีครับผมช่างหนูนะครับจากร้านและเพจดีเบนช็อปนะครับ อ่าวันนี้ก็เป็นงานหุ้มเบาะ เบาะแค่ตัวเดียวนะครับเบาะคนขับนะครับอ่าสนใจงานแบบนี้ติดตามได้ที่เพจดีเบนช็อปนะครับ อ่าเบาะตัวเดียวก็เปลี่ยนได้นะฮะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูตัวเบาะกันนะครับ ครับก็อ่าเป็นขั้นตอนอันนี้ลูกค้าถอดเบาะมาให้นะฮะ ก็ผมเทียบสีหนังให้เหมือนของเดิมมากที่สุดนะครับ พอลูกค้าเปลี่ยนแค่ตัวเดียวนะฮะเบาะคนขับนะครับ Altis ปี สองพันสิบ ตัวท็อปนะฮะ อันนี้ของเดิมก่อนทำนะครับเสร็จแล้วเป็นไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ครับก็หุ้มเรียบร้อยนะครับหุ้มเบาะคนขับใหม่นะฮะ Altis ปี สองพันสิบ เปลี่ยนเฉพาะเบาะคนขับนะฮะ หนังสีน้ำตาลอ่าเหมือนกับของเดิมเลยนะครับ สีนี้นะฮะสีน้ำตาลอ่อนคล้ายๆพวก เบาะ MU-X ประมาณนี้นะฮะ สีของ Fortuner นะฮะตัวใหม่ ด้านหลังเบาะมีกระเป๋านะครับ งานแบบเขาลุยสวยนะฮะจากร้านดีเบนช็อปนะครับ ครับก็สนใจก็ติดตามงานทักมาได้ที่เพจดีเบนช็อปนะครับ มีบริการติดตั้งถึงที่บ้านนะฮะเบาะคนขับตัวเดียวก็เปลี่ยนได้นะฮะเบาะขาดซ่อมได้นะฮะอยู่ที่แต่ละเคสของลูกค้านะครับโทรมาปรึกษาทักมาสอบถามในแชทได้นะครับ โอเคจากร้านดีเบนช็อปนะครับบ่อวินชลบุรีครับขอบคุณครับ